พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อนบัดนี้ ฮอดแลงแล้ว เก็บไข่จักคราว อันนี้วานนี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมื้อนี้ว่าสิได้จักฟอง พาย่างไปเบิ่งครับ 16 นาฬิกาครึ่งแล้วพี่น้อง ก็ได้เวลาเก็บไข่ครับ เดี๋ยวไปเก็บไข่กันเลยครับพี่น้องครับ เอาละพี่น้อง เราสิออกคอกแล้ว เอา เก็บไข่ เก็บไข่ มา ออกมา ออกมาเร็ว มา ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว เร็ว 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 ออกมา ออกมาลูกมา ออกมา ออกมา มา พ่อจะไปเก็บไข่เร็ว นี่ครับ หน้าแดงองตรงพี่น้อง ไข่หมดแล้ว เอาออกมา ออกมาเร็ว เร็ว เร็ว มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับ เริ่มทยอยขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับ จากชลบุรี สั่งอีก 25 ตัวครับพี่น้อง ก็สิรวมแล้วก็สิ 50 กว่า ถึง 60 นี่แหละ 60 อยู่หรอก เบิ่งกันนะครับว่าที่ไข่บ่ มีกี่ฟอง มาดูสิ โอ้ย ไอ้นี่ก็ยังบ่ออกฮังอยู่ โอ้ รังนี้มีไหม ดูสิ รังนี้ไม่มี รังนี้ด่ะ รังนี้มีกี่ฟอง สอง โอ้ แตกอีกแล้วพี่น้อง ฟองหนึ่ง สี่ เปลือกไข่คือบางแต่ว่า สี่ แล้วก็ห้า หก รังนี้มีหกครับ รังนี้มีห้าครับพี่น้อง หกแล้ว แปด 10 ก็ 11 ครับพี่น้อง 11 ออกมาได้ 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 ไปหมอบทำไม เราไม่ใช่ไก่ที่จะต้องมาฟัก โอ้ มีฟองเดียวพี่น้อง ฟองเดียว 11 12 ทำไมมันไข่หน่อยแท้มื้อนี่ เออ อาหารนึงยังให้เต็มที่อยู่ ไข่น้อยหน่อยมื้อนี่ โอ้ อากาศมันร้อนบ่พี่น้อง อากาศมันร้อน แหนแดงพี่น้อง เดี๋ยวสิตักแหนแดงให้ไก่ก่อนครับมื้อนี้ ขยายไวอยู่พี่น้อง เต็มแล้ว ได้ยินว่าสิตักแหนแดงมาแล้วเพิ่นอยากเพิ่น อ้วน อ้วน นางเอก อ้วน อ่ะ จุ๊บจุ๊บกันนะ จุ๊บจุ๊บไป จุ๊บจุ๊บ แหนแดง ให้ไก่ไข่ก่อน ครับ แหนแดงครับ เอาถังหนึ่งครับพี่น้อง เอาถังหนึ่งครับ พอ เดี๋ยวอย่าฟ้าวกิน อย่าฟ้าวกิน ฟ้าวกิน อย่าฟ้าวกิน นี่ครับ นี่ครับ เอาเฉพาะแหนแดงมันมาพี่น้อง ตักแหนแดงมาสิมารอกินแล้ว ใส่ถังพี่น้อง เห็นตักมาแล้ว มันมาแล้ว ตักแหนแดงมันมาแล้ว ปล่อยไหลครับ มันแผ่ไว้ ฮวกกะหลายเด้อพี่น้อง ลักกินเด้อบัดนี้ ลักกินคาถังเด้อบัดนี้ มาแล้ว มาแล้ว พอก่อน พอก่อน อย่าฟ้าวกิน อย่าฟ้าวกิน ครับพี่น้อง มาเอาหญ้าหวานไปให้ไก่ ไปสับให้ไก่ครับ นี่คือหญ้าหวานครับ หญ้าหวานอิสราเอลครับ มื้อนี้บ่เอาหลายกอหรอกพี่น้อง เอาจักสองกำ สามกำพอ นี่ครับ ปลูกไว้นำคันแทนี่ ปลูกไว้นำคันแทคือหญ้าหวาน ยังบ่ใหญ่ครับ พวกก็อ่อนๆ อยู่ แล้วก็สิเอาไปให้ไก่ก่อน ไก่ก็กินดีอยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้บ่หลายกอหรอก เอาสี่ห้ากอ ส่วนที่ตัดมื้อนั้นพี่น้องเบิ่งได้ล่ะ มันสอดไวๆ ยาวหรอไหม ผมตัดไปมื้อนี่ สองสามมื้อมันถอดยอดใหม่เบิ่งได้ล่ะ คาฝ่ามือหรอไหม ถอดยอดใหม่เบิ่งได้ล่ะ นำคันแทนี่ครับ หญ้าหวาน ผมตัดไปมันถอดใหม่เบิ่งได้ ไวอยู่ครับ ไวอยู่ ถอดยอดใหม่ไวอยู่เด้ พุ้นล่ะ ครับ มาที่นี่สิเกี่ยวแล้วพี่น้อง เกี่ยวหญ้าหวานแล้วบัดนี้ ครับ หญ้าหวานให้ไก่ครับพี่น้อง ผสมกับแหนแดง หญ้าหวานอิสราเอลกับแหนแดงครับ เย็นนี้ เดี๋ยวก็กิน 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 ครับ หลังจากฟักสับเรียบร้อยครับพี่น้อง สับหญ้าหวานเรียบร้อยแล้วครับ หญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ผมก็สิใส่แหนแดงนำพี่น้อง แหนแดงหนึ่งถัง แล้วก็อาหารเม็ดหนึ่งถ้วย เป็นการประหยัดครับ ยามมื้อแลงแทนที่เฮาจะได้ให้สามถ้วยสี่ถ้วย เฮาใส่ถ้วยเดียวครับ ผสมให้กินครับพี่น้อง ใส่ครับ แหนแดงใส่ครับ อาหารเม็ดนำครับ แหนแดงกบครับ เฮ้ยพี่น้อง เอาให้เขากินสดๆ นี่ กินดีกัน แหนแดงสดๆ เอาให้กินสดๆ กินดีกัน เห็นบ่พี่น้อง ให้เขากินสดๆ เนี่ยก็กินดีกันเนี่ย เห็นบ่ครับ เอาให้สดๆ กินดีครับ แหนแดง ตอดกินหมด ต่อไปผมสิสมครับพี่น้อง สมอาหารครับ อาหารหนึ่งถ้วยก็พอครับ อาหารหนึ่งถ้วยก็พอครับ มันหลายไงเฮียครับ กะละมังมันหน่อย น่าจะเข้าแล้วพี่น้อง แล่นใส่จนถังท่วมเลย เอากินลูก กิน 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 โอ้ย พู้นล่ะ สองถ้วย ใส่สองถ้วย ใส่ถาดนี่นำ เอา กิน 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 อันนี้มาเทใส่นำ เอา กิน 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 ไก่ 30 ตัวนี่ กะละมังนี่ โอ้ย เหลือเฟือพี่น้อง แทบสิกินบ่หมดพู้นละ ไก่ 30 กว่าตัว ไก่ 30 กว่าตัวกะละมังนี่กินเหลือพู้นนะพี่น้อง กำลังเอร็ดอร่อยกันครับ นี่พู้นล่ะ ดูพี่น้อง หน้าแดงองตงอยู่ เห็นบ่ หน้าแดงองตงปานทาครีม เอ้ย ปานใส่เซรุ่มพู้นล่ะ เอ้ย ปานใส่ครีมพู้นล่ะพี่น้อง โลชั่น หน้าแดงองตงอยู่พู้นล่ะ ปานสาวส่ำน้อย บ่ได้กินแหนแดง ตะกี้หน้าบ่ตรงสิเด้ แหนแดงเอ้ย หญ้าหวานอิสราเอลเอ้ย พู้นล่ะ หน้าแดงองตง วันเสาร์อายุ 18 อ่ะ กินลูก กิน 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 เอาพี่น้อง เหลือนี่ก็สิเอาไว้ในคอกครับ ไว้ในคอกให้กินยามคืน ยามคืนก็กิน กินดูครับ ให้กินยามใดก็กินยามนั้นน่ะ ไก่พันธุ์ไก่เขากินตลอดเวลา อ้วนจ้ำม่ำนะพี่น้อง อ้วนจ้ำม่ำจุ่มมุมอยู่ เฮ็ดตุปุติปิ ตุนุตุมุติมิอยู่ ไก่ตาฮัก กินลูก กิน กิน โอ้ย พวกเราเพิ่นตอดกิน เจ้าก็ไปเหยียบแม่ละเฮ้ย มา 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 เออ อย่าไปเหยียบแม่ ให้หมู่กินนำ โอ้ย เว้าง่าย พูดง่าย เออ กิน กินลูก กิน กินเข้าไป กินเข้าไปจะได้สวยๆ นี่มารวมอยู่นี่บัด กิน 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 ตัวกะย่าง เพิ่นย่างมาครับ กินนำกัน กินนำกัน อย่าแย่งกัน อย่ากินตัวเดียวแม่นหรอ งูเขียวสิเกี่ยว กินลูก กิน กินได้หลาย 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 อย่าเคลียร์ อย่าเคลียร์ กิน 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 อยู่แข็งแรงครับ เอาครับพี่น้อง ไปมีกะลดต้นทุนคือกันเด้อครับพี่น้องเด้อ หาเฮ็ดพวกหญ้าหวานอิสราเอล เพราะมันมีวิตามินสูงตั๊ว แหนแดงก็พอกันครับ หามาเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง ลดต้นทุนเฮา ไข่ก็งาม สีแดงองตรงหมดเลยนะพี่น้อง ไข่แดงก็แดงงามครับ ที่เขาเจ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ย จนเขาเจ้าชมว่า โอ้ย คือไข่แดงคือแดงงามแท้ ไก่จั่งใดมาไข่งามแท้ว่าซั่น ครับ โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปนี้ เดี๋ยวผมก็สิเอาไปเทไว้ในคอก ให้เขาเข้ามื้อแลงให้เขากิน กินอิ่มๆ ลูก กินอิ่ม เดี๋ยวพ่อสิไปอาบน้ำก่อนบัดนี้ กินอิ่มๆ เด้อ เอากิน